ลัคนาราศีมีน ดาวพฤหัสบดีย้ายครั้งใหญ่จะเป็นเช่นไร มาดูแบบเจาะลึกถึงพื้นดวงและตามวันเกิดทั้ง แปด วันกันได้เลยครับ สวัสดีครับทุกท่านขอต้อนรับสู่ช่องอาจารย์เกรทเทวาครับ อี พี นี้ครับเป็นคิวของคนที่เมื่อผูกดวงมาแล้วนะครับ ลัคนาสถิตมีนจะแม่นยำมากเลยครับ แล้วก็จะบอกวิธีการรับชมครับ เพราะว่าคลิปนี้จะบอกคำพยากรณ์ดาวพฤหัสบดีย้ายแบบภาพรวมนะครับ และคำพยากรณ์ตามวันเกิดทั้ง แปด วัน บวกกับคำพยากรณ์ดาวพฤหัสบดีตามพื้นดวงของท่าน สิบสอง เรือนภพหรือ สิบสอง เรื่องราวครับ เพราะฉะนั้นนะเอาความหมายทั้งสามส่วนนี้ไปรวมกันนะครับ จะเป็นคำพยากรณ์ของท่านอย่างแน่นอนครับ อ่าทีนี้ครับเรามาเริ่มกันเลยนะครับ ว่าช่วงที่ผ่านมาครับ ชาวมีนเป็นอย่างไรกันบ้างครับ หนักเหนื่อย มีปัญหาใช่ไหมครับ ในเรื่องของการงานในเรื่องของตัวเราในเรื่องส่วนตัวก็ได้นะครับพระดาวพฤหัสบดีไปตกอยู่ในเรือนวินาศครับ โอ้โหเรียกว่าเยอะแยะมากมายปวดหัวกันเลยใช่ไหมครับอ่าแต่ก็ต้องบอกครับ ข่าวดีก็คือว่าดาวพฤหัสบดีจะย้ายวันที่ แปด เมษายนนี้แล้วนะครับ และอยู่ไปหนึ่งปีเต็มครับ ปีกว่าๆด้วยครับ เพราะจะย้ายอีกทีคือ สิบเก้า เมษายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ ดีเลยนะครับ คราวนี้นะครับจะเป็นเรื่องที่ดีแน่นอนครับ เพราะว่าดาวพฤหัสย้ายคราวนี้ครับ ได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีครับ ที่แปลว่าเป็นของตนจะมีความมั่นคงทุกอย่างจะสำเร็จได้ด้วยตัวเราเองครับ ความรู้ความสามารถสติปัญญาครับ แรงกายแรงใจจะสำเร็จได้อย่างแน่นอนครับ ก็ดูสิครับ ดาวพฤหัสบดีนะครับ เป็นดาวเจ้าเรือนตนุก็คือตัวเราเอง แล้วก็เรือนกัมมะก็คือเรื่องงานนะครับ จะจรมาอยู่ในเรือนตนุก็ตัวเราครับ เพราะฉะนั้นนะครับ บอกเลยครับ สิ่งที่ดีที่งามเกิดขึ้นอย่างแน่นอนนะครับ เรียกว่ารอคอยมาในรอบ สิบสอง ปีเลยก็ว่าได้นะครับนะดาวพฤหัสบดีเป็นเกษตราธิบดีทับตัวเองครับ และดาวพฤหัสบดีเป็นดาวแห่งประธานฝ่ายสุภเคราะห์เป็นดาวแห่งความสุขความสำเร็จโชคลาภต่างๆครับ สิ่งที่จะเกิดขึ้นอันดับแรกครับ work คืองานครับ นี่ครับภาพนี้เลยนะ ยิ้มแย้มแจ่มใสใครตกงานมีเกณฑ์ได้งาน ใครงานที่ติดขัดก็จะราบรื่น ผู้หลักผู้ใหญ่เมตตาอุปถัมภ์มากยิ่งขึ้นนะครับ เรียกว่าดวงดีขึ้นอย่างพลิกจากหน้ามือเป็นฝ่ามือเลยนะครับ นี่ครับเงินทองมาแน่นอนครับ โอ้โหแล้วแบบเป็นดาวแห่งความสุขความสำเร็จอุดมสมบูรณ์ครับ เพราะนั้นนะครับจะร่ำรวยเกิดขึ้นแล้วนะครับ จะรวยมากรวยน้อยขึ้นอยู่กับพื้นดวง เดี๋ยวมีคำตอบให้แน่นอนครับ นี่ครับเสี่ยงโชคครับ ก็มีโอกาสที่จะถูกอีกนะครับ โอ้โห มีรางวัลมีลอตโต้เข้ามานะครับ แล้วก็ดีถึงขนาดได้รถใหม่ บ้านใหม่ อ่า ได้หมดเลยนะครับ มีเกณฑ์ได้ เรียกว่าอสังหาริมทรัพย์นี่เข้ามาอย่างแน่นอนครับ และที่สำคัญครับ ความรักครับ โอ้โห ที่ผิดหวังอกหัก เสียใจเลิกลาหย่าร้างครับ จะมีรักครั้งใหม่จะสมหวังในความรัก ลงเอยแต่งงานได้ด้วยครับ อ่านี่แหละครับดวงดีมากเรียกว่าดีหนึ่งประเภทหนึ่งดีที่สุดในสิบสองราศีเลยก็ได้ครับหลังแปดเมษาไปแล้วนี่คือชาวลัคนามีนนะครับนี่แหละครับคือเรื่องราวงานดีๆความรักโชคลาภบ้านงานเงินความรักสุขภาพดีขึ้นหายป่วยหายเจ็บโอ้โหทายได้หมดเลยครับนี่นะครับคือดาวพฤหัสบดีที่มาทับลัคนามีนครับดีใจด้วยเลยนะครับตรงนี้ ต่อไปครับเรามาดูกันบ้างครับว่าถ้าตามวันเกิดจะเป็นเช่นไรครับแน่นอนครับถ้าเกิดวันอาทิตย์ลัคนามีนครับดาวพฤหัสบดีเป็นอุตสาหะตามทักษะครับก็แน่นอนครับจะต้องขยันจะสู้จะลุยเหนื่อยหน่อยแล้วจะดีครับใช้ความรู้ความสามารถเยอะๆเลยครับออกมาให้เต็มที่ครับและจะนำมาซึ่งความร่ำรวยนี่ก็ได้เหมือนกันครับดีเลยนะครับตรงนี้เหนื่อยหน่อยครับแต่สำเร็จครับ ต่อไปครับเกิดวันจันทร์ครับ ดาวพฤหัสบดีเป็นมูลละครับโอ้โหเรียกว่าจะมีเกณฑ์ได้บ้านได้ทรัพย์สินที่ดินเงินทองอะไรต่างๆมาอย่างมากมายร่ำรวยเลยก็ว่าได้นะครับนะและที่สำคัญก็คือถ้าทำเกี่ยวกับอสังหาจะโดดเด่นมากเป็นพิเศษหรือถ้าเราเป็นพวกอินฟลูเอนเซอร์เป็นแม่ค้าออนไลน์หรือเป็นพวกอาชีพส่วนตัวเนี่ยมูลค่าทรัพย์สินเราจะเพิ่มขึ้นหรือค่าตัวเรานี่แหละจะเพิ่มขึ้นเช่น ค่าตัวหลักพันเป็นหลักหมื่นหลักหมื่นเป็นหลักแสนเป็นดาราค่าตัว up scale ได้เลยครับยินดีด้วยครับ อ่าตามนี้เลยนะครับ ต่อไปครับเกิดวันอังคารครับดาวอังคารเป็นศรีตามทักษะสีก็โชคลาภความสำเร็จไม่ค่อยเหนื่อยมากอันเนี้ยเหมือนราชรถมาเกยทำอะไรก็ดูดีดูมีสกุลลุนชาติดูแบบสบายไม่เหนื่อยได้เงินได้ทองได้บ้านได้รถได้ครบทุกอย่างเลยครับยินดีด้วยครับ ต่อไปครับคนเกิดวันพุธดาวพฤหัสเป็นเดชครับอันนี้นะครับความรู้ความสามารถสติปัญญาจะก่อเกิดอำนาจบารมีจะมีการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งครับอันนี้ก็จะมีคนเชื่อฟังเราอีกมากมายนะครับอันนี้แปลว่าจะมีอำนาจครับยินดีด้วยครับ สั่งคนได้อีกเยอะแยะมากมายเลยนะครับและแนะนำใช้ในทางที่ถูกต้องนะครับและจะดีอย่างจริงแท้เลยครับ นี่ครับต่อไปครับคนเกิดวันพฤหัสครับดาวพฤหัสบดีเป็นบริวารครับ แสดงว่าดวงนี้ต้องทำเองครับ ต้องลงมือลงแรงด้วยตัวเองก็เหนื่อยหน่อยครับแต่ก็จะได้ผลสำเร็จเป็นอย่างดีหรือมีบริวารมีลูกน้องที่ดีขึ้นเพราะเป็นเกษตรไงแปลว่ามั่นคงครับเพราะนั้นอันนี้ก็ทำเองก็ได้ให้ลูกน้องบริวารลูกมีข่าวดีให้กับเราได้หมดเลยครับยินดีด้วยครับ ต่อไปครับคน ลัคนามีนแล้วเกิดวันศุกร์ครับ ดาวพฤหัสเป็นมนตรีตามทักษะครับตามลูกศรชี้เลยนะครับก็เรียกได้ว่า จะมีผู้หลักผู้ใหญ่เมตตาอุปถัมภ์ค้ำชูมีป๋าดันเอออันนี้ดีเลยหรือจะมีสายเปมาเปเราได้หมดเลยนะครับตรงนี้นะหรือทำงานตัวเราเองก็จะดูเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นเราจะใช้ความรู้สติปัญญาเนี่ยไปช่วยเหลือคนอื่นไปช่วยเหลือสังคมได้มากยิ่งขึ้นครับอันนี้ดีใจด้วยเลยนะครับ เกิดวันเสาร์กันบ้างครับดาวพฤหัสบดีเป็นอายุตามทักษะครับก็แน่นอนครับสุขภาพร่างกายจะแข็งแรงจะรักสุขภาพจะออกกำลังกายมากขึ้นมีความคิดการอ่านเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นจะนิ่งขึ้นได้หมดเลยนะครับหรือจะมีไปทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับคนมีอายุนะครับแล้วจะดีติดต่อกับคนสูงวัยจะให้โชคให้ลาภหรือจะได้แฟนเป็นคนมีอายุมากกว่าเราแต่มั่นคงร่ำรวยโอ้โหได้หมดเลยครับข่าวดีเลยนะครับตรงนี้ และสุดท้ายครับคนเกิดวันพุธกลางคืนครับคือเกิดวันพุธหลังหกโมงเย็นถึงก่อนหกโมงเช้าของวันพฤหัสบดีครับดาวพุธเป็นกาลกินีครับแต่เดี๋ยวก่อนครับเรามาดูกันดีๆนะครับ กาลกินีเนี่ยแต่เป็นเกษตราธิบดีนะครับไม่ได้ร้ายอะไรขนาดนั้นนะครับแปลว่าการที่เราจะประสบความสำเร็จร่ำรวยได้บ้านได้รถมีเงินมีทองเนี่ยมันไม่ได้ง่ายเหมือนคนทั่วไปไงครับ คนทั่วไปเขาห้าสิบบวกห้าสิบได้ร้อยของเราเป็นห้าสิบบวกสิบบวกสี่สิบอะไรอย่างเงี้ยถึงจะได้ร้อยไงครับคือมีขั้นตอนเพิ่มขึ้นมี process มากขึ้นต้องซิกแซกต้องพลิกแพลงต้องแก้ปัญหามากขึ้นคือใครทำเกี่ยวกับการแก้ปัญหาตกแต่งต่อเติม renovate อะไรพวกนี้จะดีครับเป็นที่ปรึกษาเป็น consult ทำไปเลยครับสำเร็จร่ำรวยได้เช่นเดียวกันเหนื่อยหน่อยก็ต้องสู้ครับทำไปเลยครับ นี่ครับคือ คนเกิดพุธกลางคืนครับ อ่าและแน่นอนครับต่อไปจะเป็นเขาเรียกตามพื้นดวงกันบ้างครับแต่ก็ต้องบอกครับหลายๆท่านทำไม่เป็นครับอันนี้ผมทำแบบละเอียดให้เลยครับหนึ่งเข้าไปที่ Google ครับสองพิมพ์คำว่าเบอร์ฟันธงครับก็จะขึ้นมารูปนี้เลยนะครับแล้วก็กดคำว่าเบอร์ฟันธงเลขมงคลตามราศีโดยอาจารย์ลักษณ์ราชสีห์ได้เลยนะครับและขอบคุณอาจารย์ลักษณ์ราชสีห์มาณที่นี้ด้วยครับคลิกตามนี้เลยนะครับ อ่าต่อมาครับก็จะเจอช่องให้กรอกวันเกิดครับก็ทำตามนี้เลยครับก็ใส่ไปครับวันเดือนปีพศเกิดเวลาเกิดและจังหวัดเกิดครับแล้วก็พิมพ์คำว่าติ๊กคำว่าค้นหาเบอร์ฟันธงตามนี้เลยนะครับก็จะได้รูปดวงนี้ขึ้นมาครับก็สังเกตที่กรอบสี่เหลี่ยมนะครับสีแดงลัคนาราศีมีนอ่าชัดเจนนะครับเราไปดูเลขห้าครับอยู่ในราศีกรกฎภพปุตตะอะไรประมาณนี้ครับก็ไปฟังกับของอาจารย์เกตเทวาได้เลยครับ แต่ของอาจารย์เกตเทวาครับจะเริ่มที่ตัวเราเองได้เลยครับก็คือว่าดาวพฤหัสบดีเดิมตอนเกิดอยู่ราศีมีนมาตั้งแต่เกิดครับอันนี้เป็นเกษตราธิบดีเดิมจรมาเป็นเกษตราธิบดีโอ้โหบอกได้เลยว่าจะดีมากและที่ผ่านมาก็ไม่ได้แย่มากหรอกครับเพราะพื้นดวงมันแข็งแกร่งเสริมใยเหล็กครับแปลว่าจากนี้ไปทำอะไรจะประสบความสำเร็จการงานธุรกิจเจริญก้าวหน้าโอ้โหร่ำรวยอย่างแน่นอนครับ ต่อไปครับดาวพฤหัสบดีเดิมครับอยู่ราศีเมษตั้งแต่เกิดครับได้ตำแหน่งราชาโชคโฉลกเฉลาผลบุญเก่าให้เห็นเป็นสง่ามีอำนาจราชศักดิ์ดุจพระราชาไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาก็มาเองครับโอ้โหแล้วไปรอในเรือนการเงินครับอันนี้แหละครับเน้นเรื่องเงินเลยครับจะมาแบบรัวๆผู้ชายอุปถัมภ์ทำอะไรติดต่อกับผู้ชายจะร่ำรวยอย่างมากมายเลยครับเนี่ยครับรวยสุดๆเลยครับดีที่สุดเลยก็ว่าได้นะเพราะเป็นทั้งราชาโชคแล้วอยู่ในเรือนการเงินอีกครับโอ้โหดีใจด้วยครับทำอะไรสำเร็จรุ่งเรืองร่ำรวยอย่างแน่นอนครับ ต่อไปครับดาวพฤหัสบดีเดิมครับอยู่ในราศีพฤษภมาตั้งแต่เกิดครับอ่าอันนี้ไม่ได้ตำแหน่งอะไรนะครับอ่าและที่สำคัญไปอยู่ในบ้านดาวศุกร์ครับอารมณ์ศิลปิน entertain ได้ดีครับตรงนี้นะแล้วไปอยู่ในเรือนสหัชชะแปลว่าอะไรครับต้องเดินทางเจรจาติดต่อพบปะผู้คนเข้าสังคม keep connection ออนลงออนไลน์ทำไปเลยนะครับอันนี้นะครับจะนำมาซึ่งความสำเร็จเงินตราโชคลาภบ้านรถที่ดินสมหวังจะเจอคนรักกับจากการติดต่อเดินทางได้หมดเลยครับดีใจด้วยครับ ต่อไปครับดาวพฤหัสบดีเดิมครับ อยู่ในราศีเมถุนมาตั้งแต่เกิดครับอันนี้ได้ตำแหน่งเพียบเลยครับตอนเกิดครับเป็นปทุมเกณฑ์ครับเขาเรียกว่าพฤหัสสี่ทรงศักดิ์แช่มช้อยจะเจริญยิ่งยศนาแม่เกิดตระกูลต่ำต้อยยศเสมอพงพันธ์ผู้ดีโอ้โหอันนี้ก็ว่าดีนะครับเรียกว่าเป็นคนที่เป็นคนรักของสังคม เป็นมีเมตตามหานิยมเนื้อหอมอะไรแบบเนี้ยเห็นไหมแสดงว่าอะไรต้องไปทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับพบปะผู้คนเยอะๆไปอยู่เบื้องหน้า และไม่แค่นั้นครับได้ตำแหน่งอัมพุอุดมเกณฑ์ด้วยนะครับพื้นดวงเดิมเนี่ยได้ตำแหน่งดีๆแบบนี้แล้วจอมาเป็นเกษตราธิบดีเนี่ยแปลว่าจะมีอะไรดีๆหลายอย่างมาให้เราทำทำให้เราประสบความสำเร็จรุ่งเรืองร่ำรวยและไปทำเกี่ยวกับบ้านรถที่ดินอสังหาริมทรัพย์ อะไหล่บ้านอะไหล่รถอะไรที่มันเกี่ยวกับของพวกนี้ที่พูดไปอ่ะทำได้เลยจะประสบความสำเร็จครอบครัวจะส่งเสริมสนับสนุนนะหรือเราจะได้บ้านได้ใหม่ได้รถใหม่ที่ดีคันใหญ่กว่าเดิมรถ luxury รถไฟฟ้าอะไรได้หมดเลยนะครับอันนี้ดีใจด้วยนะครับ ต่อไปครับดาวพฤหัสบดีเดิมครับ มาอยู่ในราศีกรกฎมาตั้งแต่เกิดครับโอ้โหตำแหน่งนี้ได้ตำแหน่งเป็นมหาอุดนะครับแล้วก็ยิ่งใหญ่มีพลังงานมากมายครับแล้วก็ได้อัมพุอุดมเกณฑ์อีกด้วยครับโอ้โหนี่พื้นดวงเดิมดีจรมาดีดีแน่นอนครับอันนี้เรียกว่าเราจะต้องเรียกว่าไงครับทำอะไรนี้จะได้โปรเจกต์ใหญ่ๆงานใหญ่ๆอภิมหาโปรเจกต์ราชรถมาเกยนะครับอ่าและอยู่ในภพปุตตะแปลว่าเกี่ยวข้องกับคนอายุน้อยกว่าแล้วจะดีงานเป็นโปรเจกต์เป็นเคสเคสเป็นคนๆไปเน้น service บริการเจรจาติดต่อครับบอกเลยครับทำแบบนี้นะครับแล้วคุณจะประสบความสำเร็จร่ำรวยอย่างมากมายแล้วก็ได้รายได้หลายทางด้วยเพราะทำหลายอย่างหลายธุรกิจทำเบิ้ลๆได้เลยครับดีใจด้วยครับ อ่าต่อไปครับดาวพฤหัสบดีเดิมครับ ไปอยู่ในราศีสิงห์มันตั้งแต่เกิดครับอันนี้นะครับต้องบอกนะครับว่าอยู่ในภพอลิครับแต่เดี๋ยวก่อนครับอลิคือดาวอาทิตย์อาทิตย์เป็นมิตรกับครูครับภพอลิก็จริงแต่เป็นดาวคู่มิตรจริงครับเนี่ยถ้าดูกันลึกๆนะจะรู้เลยนะครับว่าเจอปัญหาอุปสรรคอย่างแน่นอนแน่นอนครับที่ผ่านมามีเหนื่อยมีต้องแก้ปัญหาครับ แต่เป็นดาวคู่มิตรก็แปลว่าอะไรครับแก้ได้ไงครับเพราะฉะนั้นครับดวงนี้นะครับ ไปทำงานแนวแก้ปัญหาบุกบั่นต่อสู้หน่อยนะครับหรือ ตกแต่งต่อเติมรีโนเวทซ่อมแซมของมือสองอะไรพวกนี้จะทำให้เราประสบความสำเร็จได้เป็นอย่างดีและบางครั้งต้องซิกแซกพลิกแพลงทำอะไรที่แตกต่างกับคนอื่นหน่อยแล้วจะได้ดีครับและสำเร็จร่ำรวยได้เช่นเดียวกันครับแต่ต้องทำตามนี้เลยนะครับ ต่อไปครับดาวพฤหัสบดีเดิมครับ อยู่ในราศีกันมาตั้งแต่เกิดครับอันนี้ก็เรียกว่าเล็งลัคนาแล้วมาตั้งแต่เกิดครับแล้วก็ได้ตำแหน่งเป็นปะเกษตรด้วยนะครับตรงนี้ นะเพราะฉะนั้นครับดวงนี้จะได้ดีกับคู่ครองหุ้นส่วนคนรักเพศตรงข้ามอะไรอย่างเงี้ยครับดูแล้วจะต้องไปดิวไปเจรจาไปติดต่อนะครับเขาจะช่วยเหลือเกื้อกูลทำให้เราสำเร็จได้เป็นอย่างดีแต่ดาวเป็นปะเนี่ยแปลว่าได้ครึ่งเดียวครับถ้าทำเท่าเดิมแปลว่าถ้าเราทำสองเท่าสามเท่าเนี่ยเราก็ได้เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนกันครับรวยได้เหมือนกันครับต้องทำหลายเท่าหน่อยนะครับ ต่อไปครับ ดาวพฤหัสบดีเดิมครับอยู่ในราศีตุลมาตั้งแต่เกิดอันนี้ครองตำแหน่งเทวีโชคโฉลกเฉลาผลบุญเก่าให้เห็นเป็นสง่ามีอำนาจราชศักดิ์พระราชาราชินีไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาก็มาเองครับแต่เป็นเทวีก็ต้องไปดิวไปติดต่อเกี่ยวกับผู้หญิง เพิ่มมากขึ้นหรือมีนารีอุปถัมภ์มีคนคอยชุบเลี้ยงเลี้ยงดูอะไรอย่างเงี้ยนะและไปโดดเด่นในต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศอ่าไม่ได้อยู่ในถิ่นฐานบ้านเกิดแล้วจะดีนะครับเพราะฉะนั้น ทำตามนี้ได้เลยไปทำในโลกออนไลน์นะไปทำงานแก้ปัญหามือสองอะไรแบบนี้ทำแล้วจะดีนะครับ แล้วไปอยู่ในบ้านดาวศุกร์อ่า entertain ของกินอะไรพวกนี้ได้ด้วยนะครับนะ แต่ก็ต้องทำหลายเท่าหน่อยแล้วจะดีครับตรงนี้อ่า ต่อไปครับ ดาวพฤหัสบดีครับ อยู่ในราศีพิจิกมาตั้งแต่เกิดครับอันนี้ได้ตำแหน่งเป็นมหาจักรฟักตัวขึ้นเป็นใหญ่กว่าจะได้ต้องบุกบันฟันชงเฉงครับเห็นไหมครับต้องบูต้องโลดโผนต้องลากเลือดต้องประยุกต์แล้วจะดีขึ้น นะครับแต่ก็ได้ตำแหน่งอัมพุอุดมเกณฑ์ด้วยเห็นไหมจะได้ทำอะไรหลายๆอย่างเบิ้ลๆเหนื่อยไม่เหนื่อยโลดโผนไม่โลดโผนครับ อ่าแต่สุดยอดครับจะยิ่งใหญ่จะร่ำรวยได้บ้านได้รถแต่ต้องเหนื่อยกว่าคนอื่นหน่อยครับก็ทำไปเถอะครับอ่าแล้วไปอยู่ในภพสุภะด้วยแปลว่าเกิดอีกที่หนึ่งไปได้ดีอีกที่หนึ่งทำเกี่ยวกับต่างประเทศดีผู้หลักผู้ใหญ่เมตตาให้การอุปถัมภ์ก็หาผู้หลักผู้ใหญ่บ่อยๆดีเข้าวัดบ่อยๆดีทำบุญเยอะๆยิ่งดีนะครับ ทำตามนี้เลยครับและความรู้ที่ได้นะดวงนี้เป็นดวงที่เก่งมากอย่างหนึ่งคือเอาทฤษฎีหรือความรู้ที่มีครับไปประยุกต์ต่อยอดเป็นทฤษฎีของเราเป็น ความรู้ของเราเนี่ยที่เป็นลิขสิทธิ์ใหม่ได้อีกครับแล้วก็ขายลิขสิทธิ์เนี้ยก็จะร่ำรวยครับอันนี้เจอมาแล้วครับจริงยียินดีด้วยครับ ต่อไปครับดาวพฤหัสบดีเดิมครับไปอยู่ในราศีธนูตั้งแต่เกิดครับอันนี้ก็ได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีเดิมและจอมาเป็นเกษตราธิบดีต่ออันนี้ก็ดีเดิมดีต่อแต่จะเด่นเรื่องงานครับเพราะไปอยู่ในเรือนการงานแปลว่าพื้นดวงเดิมทำธุรกิจอยู่แล้วทำต่อไปครับลุยต่อขยับขยายเอาให้เต็มที่เลยครับทำเกี่ยวกับต่างประเทศด้วยก็ยังได้เลยครับเน้นการใช้องค์ความรู้การสื่อสารการสอนเป็นครูเป็นอาจารย์เป็นโค้ชเป็น expert เป็น specialist เป็นแอปพลิเคชันโอ้ได้หมดเลยนะครับตรงนี้ติดต่อกับพวกสถาบันต่างๆดีเช่นโรงพยาบาลโรงเรียนมหาลัยศาลวัดสถิตยุติธรรมทำอะไรให้มีตรงนี้เป็น backup ด้วยอะครับเกี่ยวเนื่องกันนะรับรองครับประสบความสำเร็จหรือจะสอนออนไลน์เลยก็ได้นะครับทำได้หมดเลยครับยินดีด้วยครับสำเร็จร่ำรวยจากความรู้ประสบการณ์เราเลยนะครับ อ่าต่อไปครับใกล้จบแล้วนะครับดาวพฤหัสบดีอยู่ราศีมังกรตั้งแต่เกิดครับอันนี้ได้ตำแหน่งเป็นนิจครับนิจก็คือตอนเกิดเดี๋ยวดาวพฤหัสบดีมันอ่อนกำลังครับ แต่อยู่ในเรือนลาภะนะครับเห็นไหมแล้วตอนนี้ก็จรมา ทับตัวเราเป็นเกษตราธิบดีเนี่ยแปลว่าตัวเราก็จะได้ดีมีโชคลาภมีความสำเร็จแหละคือจะเสี่ยงโชคถูกมากขึ้นอ่ะถ้าเสี่ยงโชคต้องทำยังไงครับก็ต้องกลับด้วยสิครับเพราะเลขมันเป็นนิดเนี่ยเช่นเล่นห้าเจ็ดก็ต้องออกเจ็ดห้าห้าแปดแปดห้าอะไรอย่างเงี้ยครับ นะแล้วทำอะไรมันต้องมีขั้นตอนมากขึ้นต้องเหนื่อยกว่าคนอื่นดิครับเพราะเป็นนิดเนี่ยจะมาได้ง่ายๆได้ยังไงถูกไหมครับเพราะนั้นก็ต้องทำแบบ สองสาม ขั้นตอน process มากขึ้นหน่อยหรือ ดวงนี้เป็นดวงที่เรียนอีกอย่างไปทำอีกอย่างครับ ได้เหมือนกันเรียน A ไปทำ B ทำได้เลยนะครับหรือจะทำแนวแก้ปัญหาให้กับเขาเป็น consult เป็นที่ปรึกษาเป็น coaching เป็นอินฟลูเอนเซอร์ครับทำไปเลยครับแล้วจะดีครับจะโดดเด่นมากๆเลยนะครับ สุดท้ายครับ ดาวพฤหัสบดีครับอยู่ในราศีกุมมาตั้งแต่เกิดครับ เรียกว่าอยู่ในเรือนวินาศครับตนุวินาศกัมมวินาศตั้งแต่เกิดครับดวงนี้นะครับก็ดูแล้วก็จะต้องทำงานเกี่ยวกับต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศเบื้องหลังงานแก้ปัญหาตกแต่งต่อเติมอยู่แล้วนะครับเดินทางบ่อยไม่ได้อยู่ในเมืองไทยก็ได้อะไรอย่างเงี้ยก็ยิ่งดีนะครับแล้วจอมาเป็นเกษตราธิบดีแปลว่าจะมั่นคงขึ้นจะเหนื่อยน้อยลงนะครับแต่ก็ยังต้องทำอยู่อาจจะต้องเหนื่อยมากกว่าคนอื่นต้องมีซิกแซกพลิกแพลงแล้วไปอยู่ในบ้านราหูคืออะไรครับออนไลน์แล้วตอนนี้ดาวราหูก็จรมาอยู่ในเรือนการเงินในเทวีโชคอ่ะแปลว่าสิ่งที่เราจะทำต่อไปเนี้ยจากไม่เคยมีไม่เคยได้ก็จะมีมากขึ้นนะครับเออแล้วเป็นเน้นในโลกออนไลน์โซเชียลอินสตาแกรมเฟซบุ๊กไลน์ทุกอย่างครับใช้ตรงนี้เยอะๆนะครับแล้วจะดีเน้นภาคกลางคืนอีกอ่ะกลางคืนเราจะหาเงินได้มากกว่าตอนกลางวันอะไรแบบนี้ครับทำตามนี้ได้เลยนะครับและจะประสบความสำเร็จร่ำรวยอย่างแน่นอนครับ แล้วท่านใดที่ฟังแล้วถูกใจก็อย่าลืมกดติดตามช่องนี้ไว้ได้เลยนะครับ และแน่นอนครับช่องนี้มีผู้ติดตามมากกว่า หนึ่งแสน คนแล้วครับจึงเป็นช่องมหาชนนะครับที่ผู้คนให้การยอมรับแม่นยำและเชื่อถือได้อย่างแน่นอนครับและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่ง แบบนี้ทั้งหมดอีกครั้งด้วยนะครับเพราะอาจารย์จะส่งคำทำนายล่วงหน้าครับเป็นเหมือนเลขาส่วนตัวครับส่งไปให้ฟังก่อนรู้ก่อนรวยก่อนมีปัญหาบอกทางแก้ก็รอดก่อนไงครับ แล้วใครที่กดติดตามกดกระดิ่งและแชร์คลิปทันทีนะครับอาจารย์เกตก็ขอให้ผลบุญที่ได้ทำมาครับอวยพรให้ทุกท่านสำเร็จร่ำรวยมากๆมีโชคลาภสมหวังตลอดไปเลยนะครับ แล้วก่อนจากกันไปครับอาจารย์เกตเทวามีภาพเฉลิมดวงชะตาส่วนบุคคลเป็นรูปดวงเราเองไม่เหมือนใครในโลกครับ และมีไว้ดีอย่างไรครับมีคาถาบูชาดวงชะตาคาถาเงินล้านครับยิ่งสวยจะเป็นมงคลหนุนดวงสำเร็จร่ำรวยครับและมีสีมงคลเป็นพื้นหลังนะครับให้สีอะไรไปนะครับไปประยุกต์กับข้าวของเครื่องใช้ทุกชนิดเลยนะครับ ให้ใช้คุมนี้สีนี้เลยนะครับจะได้สำเร็จได้รวดเร็วขึ้นครับ สามครับรู้ลัคนาเกิดที่แท้จริงครับ จะได้มาฟังช่องอาจารย์เกตเทวาได้ถูกต้องแม่นยำมากขึ้นครับรู้ท่ารู้เรื่องสู่ความมั่นคงครับสี่ครับบันทึกภาพโทรศัพท์มือถือเป็นมงคลแล้วไม่พอนะครับเวลาไปทำบุญวัดไหนนะครับเขียนรูปดวงแบบนี้ที่ตามที่ให้ไปได้เลยนะครับและอธิษฐานขอพรครับผลบุญนั้นจะสำเร็จ success สำเร็จผลได้เร็วขึ้นครับสุดท้ายครับนำไปปริ้นไว้ใต้ฐานพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ที่เราเคารพนับถือครับจะเสมือนมีเทพเทวาคุ้มครองเราอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับและมีลูกค้าอาจารย์ครับทำแบบนี้นะครับและนำไปเสี่ยงโชคได้รางวัลไปหลายหมื่นเลยนะครับโหดีขนาดนี้ครับบูชาเพียงหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทเพียงเท่านั้นครับสนใจก็ add ไลน์มานะครับ at sign เกรทเทวาหกห้าครับทักมาสั่งภาพดวงครับแล้วก็พิมพ์ต่อเลยนะครับบอกชื่อนามสกุลจริงวันเดือนปีพศเกิดเวลาเกิดและจังหวัดเกิดนะครับแล้วก็โอนเงินหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทมาได้เลยครับใครทำครบก่อนนะครับอาจารย์เกรทเทวาจะจัดส่งทางไลน์ให้ก่อนได้เลยนะครับ และสุดท้ายครับอาจารย์เกรทเทวายินดีรับตรวจดวงชะตาเป็นรายบุคคลครับเพราะดูดวงแม่นยำครับต้องดูดาวพื้นดวงเกิดของคุณสิบดวงครับบวกดาวจรอีกสิบดวงครับจะบอกได้หมดทุกอย่างครับจะมีคำตอบครับช่วงเวลาไหนจะดีจะต้องแก้แบบไหนอะไรยังไงนะครับ
แล้วดูดวงกับอาจารย์เกรทเทวาแบบเจาะลึกแล้วจะได้อะไรบ้าง นี่เลยครับ การเงินจะรวยไหมได้จากอะไร เก็บแบบไหนดี ปีนี้จะรวยไหมช่วยวางแผนด้านการเงินให้ได้นะครับ ตรงนี้ แล้วการงานจะเป็นลูกจ้างหรือเป็นเจ้าของกิจการดี งานที่ทำแล้วจะรวยหรือไม่ ปีนี้ลงทุนขยับขยายดีหรือเปล่า ช่วยวางแผนธุรกิจเปลี่ยนงานดีหรือไม่ ส่วนในเรื่องความรักครับ เราก็จะดูนะครับว่ามีคู่ดีหรืออยู่คนเดียวอันไหนดีกว่ากัน เนื้อคู่จะมาจากทิศทางไหน และมีลักษณะสูงต่ำดำขาวทำงานอะไรเป็นแบบไหนดี มีแล้วจะรวยหรือไม่ดีขึ้นหรือแย่ลง จะเจอเนื้อคู่ช่วงเวลาไหน จะไปต่อหรือพอแค่นี้ และเรื่องอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องลูกบริวารโชคลาภดีไหมนะครับ สุขภาพร่างกายเป็นเช่นไรโรคภัยไข้เจ็บ มีเกณฑ์ต้องดูแลสุขภาพเช่นใดถึงจะดีนะครับ ครอบครัว บ้าน รถ เดินทางเพื่อนฝูงต่างๆ ดูได้หมดทุกอย่างช่วยกันแก้ปัญหาให้ทุกเรื่องทุกปัญหามีทางออกนะครับ แล้วที่สำคัญนะครับขาดไม่ได้เลยนะครับ ก็คือสีมงคลเลขมงคลมหารวยดูดทรัพย์รับทรัพย์รับโชคครับตรงนี้ และเป็นเลขเฉพาะตัวเฉพาะตนเท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นใครมาดูจะได้หมดนี้เลยนะครับ เรียกว่าคุ้มยิ่งกว่าคุ้มเลยก็ว่าได้นะครับ ถ้าสนใจก็นี่เลยครับ สแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้เลยก็ได้นะครับ ค่าครูเพียง เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาท เพียงเท่านั้นครับ ประสบการณ์เรียกว่าเกือบ สิบ ปีนะครับ เพราะนั้นมีทางออกให้คุณได้อย่างแน่นอนครับ มั่นใจได้เลยนะครับ สนใจก็ add ไลน์นี่ครับ at sign เกรทเทวาหกห้า ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้เลยครับ เราจะดูให้ครบจัดลึกจัดเต็มไม่มีอั้นเลยนะครับ ทายกันแบบเนื้อๆเน้นๆ ตอบทุกคำถามเลยก็ว่าได้นะครับ และที่สำคัญครับอย่ารอให้มีปัญหาแล้วค่อยมาดูนะครับควรดูดวงตั้งแต่ตอนที่ยังไม่มีเรื่องดีสุดเช่นตอนนี้นะครับเรากำลังอยู่ในภาวะที่สบายๆกลางๆนะครับมาดูเลยครับเราจะช่วยวางแผนไปสู่ความสำเร็จได้เลยนะครับอาจจะทำให้คุณเป็นเศรษฐีได้เลยนะครับตรงนี้เพราะฉะนั้นก็มาดูดวงกันได้เลยนะครับ และนี่ครับขั้นตอนการดูดวง แอดไลน์ แอดไซน์ เกรทเทวาหกห้านะครับแล้วก็แตะเพิ่มเพื่อนไปเลยนะครับก็ไปอ่านกฎกติกาขั้นตอนการดูดวงให้ละเอียดเลยนะครับเมื่อเข้าใจแล้วนะครับก็สามารถที่จะพิมพ์ที่ คำว่าจองคิวได้เลยนะครับแล้วก็บอกเวลาที่สะดวกมาด้วยก็ได้นะครับว่าสะดวกช่วงไหนถ้าอาจารย์สะดวกก็จะจัดให้เลยนะครับแต่ถ้าไม่สะดวกก็จะบอกเวลาที่สะดวกให้นะครับแล้วก็นัดคิวกันนะครับ แน่นอนครับสำหรับท่านใดนะครับที่สนใจนะครับ อยากกระตุ้นยอดขายมีรายได้เพิ่มขึ้นสำเร็จและร่ำรวยนะครับอาจารย์เกรทเทวายินดีเป็นผู้ช่วยครับในการเชียร์สินค้านะครับเพื่อเพิ่มรายได้ด้วยการออกงานอีเวนต์เพิ่มยอดขายจากภาพที่เห็นนะครับก็จะเห็นเลยว่าขายดีมากๆเลยนะครับและยังได้ดูดวงวางแผนชีวิตกันด้วยนะครับและเราจะสมหวังร่ำรวยไปด้วยกันนะครับสนใจก็แอดไลน์ที่ขึ้นนี้ได้เลยนะครับ และก่อนจากกันไปครับ อย่าลืมนะครับไปชมคลิปถัดไปกันด้วยนะครับและที่สำคัญท่านใดฟังแล้วอยากรู้ลัคนาเพราะลัคนานั้นแม่นกว่าราศีนะครับ ง่ายๆเลยครับฝากวันเดือนปีพศเกิดครับเวลาเกิดแบบเป๊ะๆนะครับช่วงเวลากว้างๆนะครับอาจจะไม่ได้ตอบให้นะครับตรงนี้และจังหวัดเกิดนะครับใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับถ้าข้อมูลถูกต้องตอบให้อย่างแน่นอนครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามและ สั่นกระดิ่งนะครับเพราะฟังก่อนรู้ก่อนรวยก่อนมีปัญหาบอกทางแก้ก่อนครับและพบกันครับอาจารย์เกรทเทวา